สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่ช่อง YouTube เลือดบ้านนอก The Country Ranch ครับ มาชมกันต่อครับ กับการพาวัวและควาย ออกมาเดินเล็มหญ้าครับ ในวันที่ฟ้าครึ้มครับผม ไม่มีแดดครับ แต่ร้อนครับ หายไปหนึ่งตัวครับ ก็คือเจ้าอินครับ เจ้าอินนี่เล็มหญ้าเนเปียอยู่ในแปลงครับ เป็นหญ้าที่เจ้าอินชอบกิน ใช้เวลานานครับกว่าจะออกมา ต้องร้องเรียกครับถึงจะมา เดินเข้าไปในห้วยแล้วครับ ไม่รู้จะไปไหนกัน ตามไปชมกันเลยครับ คู่มวยปั้มครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวมีเลือดสาดครับ เอาละครับ เขายาวกับเขาสั้นครับ เกิดการปะทะกันแล้ว ฝ่ายสีดำกับฝ่ายสีขาวครับ ตอนนี้เหมือนฝ่ายสีขาวกำลังได้เปรียบอยู่ครับ แต่ฝ่ายสีดำก็ไม่ยอมแพ้ครับผม ฝ่ายสีขาวถอยไปแล้วครับ ฝ่ายสีดำไม่ลดละครับ โอ้โห กระโดดเข้าใส่ ฝ่ายสีดำไม่ยอมแพ้ครับ ตามตื้อครับ ตามตื้อ ฝ่ายสีขาวเดินหนีอย่างเดียวครับ น่ะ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  ไปแล้วครับ แยกย้ายกันไปแล้ว เหตุการณ์ปกติแล้วครับ ดูปักควายก็มีประโยชน์ครับ สามารถเก็บน้ำ เก็บน้ำได้เยอะครับ อย่างหนึ่งก็เป็นที่อยู่อาศัยของปลาครับ เวลาปลาขึ้นน้ำมา เข้าไปในห้วยหมดแล้วครับ เจ้าอินยังไม่มาครับ เงียบกิ๊บเลย เดี๋ยวไปดูกันหน่อยครับ เหมือนมีเสียงร้องครับ ประมาณว่ากินหญ้ายังไม่อิ่ม ไปก่อนเลยอะไรประมาณนี้ครับ ไปดูกันหน่อย ส่วนวัวใหญ่นั้นเข้าไปในห้วยหมดแล้วครับ มีทางออกแค่ทางเดียวครับ ก็คือทางนี้แหละ ออกมาแล้วครับ แต่ก็ยังกินอยู่ เห็นนะครับ เห็นตัวแล้ว บอกว่ามันกินยังไม่อิ่มเลย จะรีบไปไหน มาแล้วครับ จะมาไหม จะมาหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะทิ้งเขาไว้ตรงนี้แหละครับ มาแล้ว เมื่อก่อนเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ พอออกจากคอกมาเขาก็ยังไม่สนใจนมแม่หรอก จะหากินหญ้าก่อน มาแล้วครับ ตอนนี้ก็จะเดินเก้ๆกังๆหน่อยครับ เพราะว่ามีเชือกอยู่ มันก็จะวิ่งไม่เต็มที่ครับ มีขบใส่อยู่ ถ้าไม่มีขบนี่วิ่งไปแล้วครับ คึกคักอะไรกันครับ วิ่งไล่กันเฉยเลย มีต่อมีแตนหรือเปล่า วิ่งกันทำไม วัวก็จะได้เปรียบที่สูงครับ ขวานี่ก็จะได้เปรียบที่น้ำ ขวานี่ลงแช่ปักไปแล้วนี่ ตัวเปียกแล้ว เดี๋ยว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  เดี๋ยว เจ้านมมาส่งลูกครับ ดูว่าเจ้าอินจะมีอาการอะไรหรือเปล่าครับ ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก เจ้าอินไม่สนใจครับ จิมมี่เริ่มตึงๆมาบ้างครับ แต่ยังไม่ถึงขั้นจะเป็นสัตว์ ต้องรอความสมบูรณ์ของร่างกายอีกสักหน่อย ฉีดยาบำรุงอีกสักนิดครับ ป๊าบก็ให้ ใจเย็นครับใจเย็นครับลูกพี่ <coughs> สภาพร่างกายเจ้าอินตอนนี้ ดีกว่าเจ้าหมื่นตอนที่ผมเอาเข้ามาอยู่ด้วยกันใหม่ๆครับ เนื้อตัวถือว่าอ้วนกว่า โอ้ย กันแม่ไว้หน่อยครับ โอ้ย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  ตัวใหญ่ครับ ห่วงลูกห่วงลูก อยู่ๆเกิดอาการรักขึ้นมาครับ นี่ ทีเมื่อกี้ทิ้งครับ ทิ้งให้ลูกอยู่ตัวเดียว เจ้าอินก็ดูไม่สนใจครับ หากินหญ้าอย่างเดียวเลย ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ เดี๋ยวพอกลับไปตอนบ่ายผมก็จะเก็บ ไม่เจ้าอินก็แสนดีครับ ไว้ในคอกใหญ่ แล้วก็จะตัดหญ้าแพงโกล่ามาให้ตัวที่อยู่ในคอก ก็จะทำอย่างนี้ไปอีกเจ็ดวัน ทำให้เขาชินครับ สลับกัน หลังจากผ่านการอยู่ในคอกมาเจ็ดวันก็จะพาออกมาเดินอีกเจ็ดวัน แล้วก็สลับตอนบ่ายให้กินหญ้าแพงโกล่า หรือหญ้าเนเปียสับ ก็แล้วแต่โอกาสครับ ถ้าฝนไม่ตกอีกเจ็ดวันต่อจากนี้ก็ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ อุปสรรคก็จะลดลง เรื่องการบริหารจัดการหญ้าก็จะง่ายขึ้นครับ แต่ถ้าฝนตกปุ๊บ เราก็ต้องเผื่อหญ้าไปให้กับวัวตัวใหญ่อีก สี่ตัวห้าตัวครับ ซึ่งเขาไม่มีโอกาสได้ออกมาเดินเลย นั่นทำให้เราต้องเสริมหญ้าในปริมาณที่มากขึ้นครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้มาเจอกันต่อไป ในคลิป ต่อๆไปเรื่อยๆครับผม ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ ขอบคุณมากๆครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ